ดูวนหมู่บ้านเดียวกันใจขุมเนือกำลังถอดสีมือมูเราเองบ่มือเราเองบ่ Mua là nó có nhang bóp mưa lạ lâu nó không lắm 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 สิมุกตมะหุงอาหารกันพ sì> ี mm. sure. sì> ่น้องเอาเนี่ยค่ะเป็นการเสียสีริมาวันนี่นาะกับพญาของผู้เกี่ยวนะพี่น้องเป็นกับเป็นมาตะโดนนั่นแหละโซมาตะโดนนั่นแหละโลกเบาหวานพญากับโตคนเองซึมหมดแตกเนาะคอยอย่างนันซึม คนกับลายเป็นไรเนาะนี่เมื่ออื่นบุญเสียลูกสาวไปแล้วเมื่ออื่นนะ เอือวันเกิดเพื่อนนะเพื่อนจะได้วันเกิดเพื่นอบมไปวันเกิดเพื่นเพื่อนากเห็นันเกิดเพื่อนนโาสนมาอออนน่าสนพอมเมนเพื่อนใครว่าเพื่อนข่อยอือข่อยโซกเป่าหยาดเป่าเค้กมันเขาเป่าแนวกับผมอหให้ขอยเป่าแน่ให้ขอยเป่าแน่ขาคอยป้าให้เป่าอันหนึ่งนะคะาเป่าแน่กับผมอหมอืได้อย่างดี ความกี่ดุของมันคนกับรลายพนันพี่น้องตอนนั้มองเก็บเงินประกันภยัยเก็บเขาโลเก็บเขาโลเขาโลหนึ่งแล้วก็ประกันภัยกะหัวละสิบพัน,น,น,นเนาะตาผู้หลายคนเพื่อลูกหลานเนาะเพื่อป่าอยู่บ้านเลย สนเจ็ดสิบพันเสียหรอแสนเจ็ดสิบแสนเจ็ดสิบเลยนเห็นไหมแสนเจ็ดสิบเลมนี่อืมเืถุกล้านเลย

อยู่ในนี่แหละอยู่ตลาดแล้วก็นอน่นนี่แหละตลานี่เป็นเรือนครัวนี่งของปรเกวอะไรเป็นเป็นบาหวานมาจะด้นเลยพี่หนองมว่างานก ส่วงนั้นวางแม่เม่ตาโซ่เพิ่นกับโซ่คือกันแต่ว่ากินยามาบักบรรเทามาอีกนะก็ซ่อมใจเนาะใส่ออกซิแม่เมตาใส่ออกซิเพิ่นก็ใส่ออกซิคือกันแต่ว่าเพิ่นก็ิึกคืยากับบรรเทามาแค่คนกะสำเนแล็พี่น้องโมเมนต์มื่อเอาลงมื่ออื่นไปแลมันจะเสียใจ มันมือที่สองมืออื่นมาแล้วมืออื่นละร้ละลายเลยมืออื่นเพราะว่ามึงเนี่ยแต่เจ้าก็มีหมักสลีมาขายแล้วก็มีเห็ดนาพี่น้องสลีต้มเห็ดนางผ้าเห็ดนางผ้าก็มีพี่น้องแลม้มาขายขึ้นอยู่มิตาบรมาหายปตา้าเพิ่งมา กะตะมากคุาคิดบ้างแน,นขายยังอ้ยถ้านะมีขายยังวะฟังเสาอินไปหากบ

ไปันดมเามาก่อนละถึงเลยา้าวึอาฝนมานไหนเมากนแล้วบราด้วโ้ราเด้งไว่าแบบโเต็มของ่งนั้นแต่ชื่ขอคมาเนี่ยใช่ด้วยนะที่ท่านแล้วเขาชิวไหมได้เ่แอนนึกแล้วได้ได้หมดสามอด แต่อินมืนไปหาขุดโบขายเาใส่ของนางแหละเดียวก็ไปนางวันเดียวเดหาโตในโลไปก็เอาแล้วเดี๋ยวมือนละลอยกับบ้านเนาะเาใส่

มังกะเจ้าทางน่ะโทรศัพท์มังกระเจ้าทางนั้นวหรอสาวอินสาวอินนะวี่สันกระเจ้าเอิญแบบนเนี่ยอยากลากบตะคุดกบมนันเพราะว่าน่ะก็ได้โลป้าอยู่สั